ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมบรรยากาศนะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีช่วงเทศกาล วันขึ้นปีใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหก นะครับเราก็จะไปดูไปชมบรรยากาศกันเลยครับเรามาพร้อมกับท่านสท
ณัฐพงศ์ วิปิกรครับ
รัตพงศ์นะครับแล้วก็สท
อันนี้นางสาวนิสาจารุพงศ์ปัทมาค่ะ เป็นประธานชุมชนเท้าอู่ทองค่ะ
ครับแล้วก็
นางสาวกรชนกฐานาพิชัยศักดิ์ค่ะ เป็นรองประธานชุมชนราษฎรยินดีค่ะ
ครับเราไปดูไปชมกันเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการมอบนะครับของขวัญวันขึ้นปีใหม่ไปดูไปชมด้านนู้นก่อนเลย โอเคครับ
ในวันในที่ขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอ อนุญาต อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ราชบุรีไม่ว่าเขาจันจันไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ที่ท่านนายกเคารพนับถือแล้วก็อำนาจบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชนะครับขอให้ดลบันดาลบันทพรให้ท่านนายกและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญกิจการรุ่งเรืองนะครับคิดอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับก็ถ้ามีการเลือกตั้งคราวใดก็กลับมาเป็นนายกของพวกเราตลอดกาลครับและอาจจะเป็นรัฐมนตรีในอนาคตก็ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ ผมในนามของนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับพรอันประเสริฐที่ท่านผอ.สุพจน์นะครับได้มอบให้ตัวผมนะครับก็ขอให้ย้อนกลับนะครับ ร้อยเท่าพันทวีนะครับให้ย้อนกลับท่านผอ.สุพจน์ท่านผอ.ชานุรักษ์นะครับรวมถึงข้าราชการแล้วก็พนักงานจ้างในกองศึกษาทุกทุกท่านนะครับก็ขอให้ ปีใหม่นี้นะครับมีแต่พบประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับในการทำ ทำงานทำหน้าที่นะครับเพื่อที่จะพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีของพวกเรานะครับก็ขอให้ผอ.ชานุรักษ์นะครับออกไปเป็นผอ.นะครับกองเต็มตัวเร็วๆนะครับผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับครับ
ครับ ครับขอบคุณ
แล้วก็กลับมาเป็นผอ.สำนักที่นี่อ่าโอเคโอเคโอเคครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ครับเป็นบรรยากาศนะครับในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับก็จะมี นะครับท่านนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับได้มอบ ของขวัญของที่ระลึกนะครับเป็นการอวยพร เทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับที่มาก็มี ปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีครับมาเป็นประธานนะครับ ต่อไปคงจะเป็นการมอบนะครับและก็คำอวยพรที่ดีๆนะครับ
ในฐานะที่ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้รับความกรุณาจากท่านเลขานะครับพี่พี่หนิงเนี่ยเมนตลอดทั้งทั้งปีและที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย พวกเราก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับ โดยขอพรนะครับ พรก็คือจาก พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่หนิงนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอก็ให้พี่หนิงมี สมปรารถนานะครับก็ขอให้พี่หนิงมีอายุยืนยาวนานๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งแก่น้องๆไปนานๆนะครับ ก็ท่านหวังสิ่งใดก็ท่านก็คิดเลยนะครับ ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเลยนะครับ <laughs> ครับพี่อวยพรให้น้องๆหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านปลัดนะคะท่านรองแล้วก็หัวหน้าส่วนงานแล้วก็ พนักงานทุกท่านโดยท่านสทด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมอวยพรกับพี่หนิงในวันนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะพี่หนิงอ่ะ ไม่ไม่ได้เป็นคนยุ่งยากอะไรนะแต่ว่าวันนี้เป็นประเพณีของคนไทยเราก็รับพรด้วยแล้วก็ให้พรด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม
ที่ท่านปลัดกล่าวมาขอให้กลับคืนสู่ทุกๆท่านสิบเท่าทวีคูณขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
มีความสุขในครอบครัวตลอด
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ คนดีๆ งานดีๆ เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและรักษา ขอให้มีความสุขทุกเวลา ปรารถนาสิ่งใดสมใจเอ่ย ขอให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีครับ